สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายก้านกล้วยนะคะ วันนี้นะคะมาดูพัฒนาการนะคะของน้องเพชรพันล้านของเรานะคะ นี่ของโปรดเลยนะคะ กินไอ้ต้นกล้วยนะคะ ของโปรดเลยนะคะ เพราะผมมาจากเหนือผมกินต้นกล้วยนะคะ ดูนะคะ กินเก่งมากเลยนะคะ ดู ของโปรดด้วยนะคะ กินครั้งละหนึ่งกะละมังเลยนะคะแม่คะดูนะคะเล่นเริ่มกินอาหารเป็นแล้วนะคะ ตอนมาวันแรกนี่ไม่กินอะไรเลยนะคะ ก็มาอยู่วันนี้วันที่สามนะคะ น้องก็เริ่มกินเป็นเกือบทุกอย่างแล้วนะคะ แต่กินยังไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็ของโปรดเลยนะคะ ต้นกล้วยนะคะ ผมจะมาโชว์วันนี้ผมมาโชว์กินต้นกล้วยให้แม่ๆได้ชมนะครับ ดูนะคะ ดูท่ากินต้นกล้วยนะคะ น่ารักไหมคะแม่ๆจ๋านิ่งเลยนะคะ ได้กินต้นกล้วยนะคะ ของโปรดนะคะ ไม่เดินนะคะ ไม่วุ่นวายกับพี่ๆนะคะอร่อยใหญ่เลยนะคะ ดูนะคะ วันนี้สดชื่นกว่าทุกวันนะคะ เดี๋ยวตอนเที่ยงๆนะคะ ก็จะอาบน้ำให้นะคะ ตอนนี้ก็กินต้นกล้วยเราก่อนนะคะ ของโปรดดูนะคะ โอ้ยอร่อยมากนะคะ ดูนะคะ ดูสีหน้านะคะ ชอบใหญ่เลยนะคะแหมผมหล่อไหมครับ ดูนะคะ <laughs> ได้มาอยู่กับครอบครัวก้านกล้วยมีความสุขนะคะ มีพี่ๆคอยดูแลนะคะ มีพี่มะลิซ้อนกับพี่กะพี่พายก้านกล้วยนะคะผมหล่อไหมครับ ผมกินเก่งแล้วนะคะ แม่แม่จ้านี่นะนู่นพี่ๆของผมอยู่ด้านนู้นนะครับน่ารักนะคะ ตอนกลางคืนก็จะนอนกับมะลิซ้อนนะคะ เหมือนแม่ลูกกันเลยนะคะนี่ดูนะคะ จุ๊บปากด้วยอร่อยมากนะคะ ดูนะคะ อร่อยไหมลูก ถ้าส่งเสียงได้นะคะ เริ่มเสียงก็จะเริ่มออกแล้วนะคะโอ้ยแป๊บเดียวนะคะ เกือบหมดแล้วนะคะ หนึ่งกะละมังนะคะ น้องกินเร็วมากนะคะ ไอ้กินต้นกล้วยนี่ก็จะช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็จะดีมากเลยนะคะ ก็จะเป็นน้ำนะคะ เหมือนน้ำนมด้วยนะคะ ก็กินต้นกล้วยนะคะ เราจะให้กินเป็น ไอ ครั้งละหนึ่งอย่างนะคะ ถ้าให้กินหลายอย่างน้องจะเป็นช้างที่เลือกอาหารนะคะ เราก็จะสับให้น้องกินต้นกล้วยนะคะ ก็พักนิดนึงนะคะ ก็จะให้น้องกิน หญ้านะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตอาการให้น้องกินของโปรดของน้องก่อนนะคะ นี่ มาลิ น้องพี่มะลินะคะ มาหาน้องแล้วนะคะ <laughs> แต่มัดมาถึงนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ ถึงจะมัดถึงกันนะคะ นี่เดินไปทักทายพี่น้อย นี่ <laughs> เมื่อคืนนะคะ ก็ พี่มะลิเอาต้นสับปะรดมาใกล้นะคะ ก็เห็นน้องนะคะ กินสองสามยอดไปแล้วนะคะ ก็เริ่มหัดนะคะ ได้ดมปากพี่ก็เริ่มจะรู้กิน อาหารทุกอย่างแล้วนะคะ แผลที่ขาน้องก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ เป็นบางส่วนแล้วนะคะ ก็อาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ แม่แม่จ๋า ขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับ น้องเพชรพันล้านของเรานะคะ ก็ฝากแม่ๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับ น้องเพชรพันล้านของเราด้วยนะคะ วันนี้มาสายหน่อยนะคะเพราะมัวไปตัดหญ้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่จ๋าก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ คุณแม่จ๋าให้กับช่องพี่พายก้านกล้วยของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ดูนะ <laughs> ก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ดูดูดูความซนนะคะ ดูความซนนะคะ